รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านเลยนะครับผม คลิปนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับนายหนึ่งทีวีนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับอ่าผมจะมาเผยนะครับวิธีนะครับแล้วก็กลโกงของเจ้าแอป Pocket นะครับอ่าเกริ่นมาอย่างนี้แล้วจะรีวิวอะไรล่ะครับ ก็ต้องมารีวิวแอป Pocket แล้วก็อ่า อะไรนะ True Wallet by True Money นะครับ ก็ผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนเลยว่าผมไม่ได้ค่าโฆษณา ผมไม่ใช่พรีเซนเตอร์ แล้วผมก็ไม่ได้หุ้นส่วนอะไรที่แอปเขาโหลดไป ผมไม่ได้ตังค์ไม่ได้อะไรนะครับ แล้วผมก็ไม่ได้ออกมาปกป้องเขาด้วยนะครับ ที่ผม ออกมาพูดในวันนี้ก็คือ มีท่านผู้ชมหลายๆท่านนะครับ ส่งคลิปนะครับ คือที่แรกถามมาก่อนแล้วผมบอกว่ามันโกงไม่ได้อยู่แล้วพี่สำหรับแอปแอปแอป Pocket นะครับ ก็คือเขาก็ส่งอ่าแบบเป็นลิงก์วิดีโอของ Channel ผมไม่ขอบอก Channel แล้วกันมันเป็นข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ก็เป็นของหลายๆ Channel นะครับ ที่เขาทำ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 กันมานะครับ บอกว่าโกงแอป Pocket โดยวิธีนู้นวิธีนี้นะครับ จริงๆแล้วผมต้องบอกก่อนว่ามัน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 ไม่สามารถใช้ได้นะครับ แล้วก็เห็นแอป Pocket นะครับที่มันเป็นสีเขียวสีน้ำเงินสีอะไรนั่นคือการโคลนโคลนนิ่งนะครับ คุณเข้าใจไหมครับ คือเขาจะมีแอปโคลนแอปหนึ่งนะครับ ที่สามารถเปลี่ยนสีตัวโคลนกับตัวจริงได้นะครับ ซึ่งมันทำมาหลอกเรานะครับ อย่าไปเชื่อนะครับ จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับ ก็ผมรู้ได้ไงคือผมเคยใช้แอปเถื่อนแอป crack มาก่อนนะครับ แล้วก็เคยเคยโกงมาก่อนนะครับ คือถ้า มันทำได้จริงนะครับ ถ้าถามว่าทำได้จริงไหมทำได้จริงทำได้จริงโดยการแฮกนะครับ ไม่ใช่การแคร็กหรือการโกงทั้งนั้นนะครับ <coughs> ผมต้องบอกให้อ่าท่านผู้ชมรู้ก่อนว่า คำพูดที่ติดปากกันมากที่สุดนี่ก็คือการแฮก แล้ว คำแรกคือการแฮก คำที่สองคือแคร็กคำที่สามคือโกงนะครับ ที่ติดปากกันมานะครับ คุณรู้ความหมายกันหรือเปล่าครับ นะฮะ ก็เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมพูดเรื่องนี้ก่อนแล้วค่อยไปอธิบายเรื่องแอป Pocket เรื่องโกงเรื่องอะไรนะครับ ก็คำที่หนึ่งแฮกนะครับแฮกคือการเรา มันเป็นการเจาะระบบแล้วไปดึงข้อมูลทุกอย่างนะครับ ที่จำเป็นของแอปเขานะครับ ไปดึงนะครับ ไปดึงเอามาไว้ที่เรานะครับ นั่นคือการแฮกนะครับ แต่ว่ามันยาวกว่านั้นผมไม่ขอพูดถึงนะครับ เอาแบบเข้าอ่าเอาแบบคร่าวๆสรุปแบบได้ใจความนะครับ แฮกคือการไปเจาะเข้าไปในระบบของคนอื่น แล้วไปดึงข้อมูลส่วนบุคคลของเขานะครับ มาเป็นของเรานะครับ นั่นคือการแฮกนะครับ คำที่สอง crack นะครับ การ crack คือการอ่า เป็นการเจาะข้อมูลเจาะข้อมูลส่วนบุคคลเหมือนกันครับ แต่ว่าไม่ได้ไปไม่ได้เป็นการไปดึงข้อมูลส่วนบุคคลของคนนั้นมานะครับ คือแค่ไปเปลี่ยนแค่ไปเปลี่ยนบางอย่างนะครับ อย่างเช่นอ่าอย่างเช่นเกมอย่างเงี้ย นะครับ เกม เกมสมมุติเราจะ crack ใช่ไหม crack เงินนะครับ แล้วก็เจาะเข้าไปในระบบของเขานะครับ แล้วก็ไปเปลี่ยนค่าเงินนะครับ นี่คือการ crack นะครับ ส่วนการแฮ็กเนี่ย คือสมมุติเราอยากจะแฮ็กเกมนะครับ คือ เราไปดึงข้อมูลของเกมเกมนั้นมานะครับ ดึงมาหมดเลย แล้วก็มาเปลี่ยนรูปใหม่นะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนฟังก์ชันในเกมอะไรใหม่ แล้วก็เราก็มาทำเป็นเกมขายอะไรประมาณนี้นะครับ นี่คือการแฮ็กนะครับ ส่วนวิธีการโกงนะครับ โกงคืออะไรนะครับ โกงก็เดี๋ยวผมขอยกตัวอย่าง เช่นผมขาย iPhone หก นะครับ อ่า ประมาณ หนึ่งหมื่น นะครับ สมมุติว่าผมเป็นพ่อค้าออนไลน์แล้วกันนะครับ ผมขาย iPhone หก ประมาณ หนึ่งหมื่น นะครับ แต่ไม่รู้ว่าราคาจริงๆมันอยู่เท่าไหร่ มีคนสนใจนะครับ เปิดเข้ามาชม อ่า หนึ่งครับ หนึ่ง ต่อรองกันไปต่อรองกันมา หนึ่งลดให้พี่ แปดพัน ได้ไหม โอเคครับ บัญชีผมนี้นะครับ ผมก็ตอบตกลงไป อ่ะ แปดพัน เขาโอนมาปุ๊บ ผมส่งซัม ซัมซุงนะครับ รุ่นกระโหลงโป้งนะครับ สามจี ยังเข้าไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับ ส่งไปให้เขานะครับ นี่ครับคือการโกงนะครับ การโกงคือการโกงแบบ โกง โกงภายนอกนะครับ นะฮะ นี่โกงคือโกงภายนอกนะครับ มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับแคร็กหรือแฮกเลยนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็อารัมภบทกันมาเยอะแล้วนะครับ สำหรับใครที่คิดว่ามันยาวก็รีรีละรีได้นะครับ แต่ว่าสำหรับคนไม่รู้ไง นะครับ ก็ถามมันเข้ามา พี่ครับคำว่าแฮกคืออะไรครับ พี่ครับคำว่าแคร็กคืออะไรครับ แล้วโกงมันแปลว่าอะไรครับ อะไรอย่างเงี้ย นะฮะ ก็สำหรับอ่าหลายๆคลิปที่บอกว่าโกงแอป Pocket ได้นะครับ จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้ในแอป Pocket ของผมนะครับ มีอยู่ สองพันสี่ร้อย point นะครับ ได้มาจากไหน ได้มาจากการดาวน์โหลดแอปนะครับ ได้มาจากการเล่นอะไรต่างๆในแอปเขานะครับ ไม่ว่าจะเป็น สไลด์หน้าจอก็จะได้ทีละสองแต้ม แต่ตอนนั้นมันได้ ตอนนั้นมันได้ทีละ ทีละสิบ point เออ เขาเรียกเป็น point เราเรียกเป็นแต้มเฉยเลยนะครับ เออ แต่มันก็เขียนว่าแต้มนี่หว่า <laughs> โอเคนะครับ เนี่ย มันก็มีเอ่อภารกิจให้เราทำนะครับ ตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้ทำนะครับ ก็จะเห็นนะครับ แล้วก็สะสมไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าถามว่าแลกเงินได้จริงไหมผมเอ่อมันแลกเงินได้จริงนะครับ เพราะว่าผมก็เคยแลกไปแล้วนะ โอเค เนี่ยครับ ตัวนี้เป็นเข้ามาใหม่มั้งแลกเอ่อร้อยหกสิบแต้มได้ยี่สิบบาทนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ผมเคยแลกไปแล้วนะครับ สำหรับคนที่ถามว่าแล้วเขาเอาลิงก์มาจากไหนครับพี่ มันไม่ยากเลยครับ คนอ่ากลโกงของเขาก็มีอยู่ว่า ทำยังไงที่จะให้คนดาวน์โหลด ดาวน์โหลด ผมต้องอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมเท้าความดูก่อนนะครับ มันจะมีคำว่าเชิญเพื่อนนะครับ แล้วก็ข่าวข่าวสารจาก Adpocket นะครับ ตัวนี้เป็นแค่ข่าวสารหรือว่าเป็นอะไรของเขานะครับ ก็เข้ามาที่ชวนเพื่อนนะครับ อ่า ชวนเพื่อนก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ ก็จะมี Facebook Line Twitter อีเมล เอส เอ็ม เอส นะครับ แล้วก็โคน ยู อาร์ แอล เนี่ยครับ ไอโคน ยู อาร์ แอล เนี่ยบางคนยังไม่รู้จักเลยครับ โคน ยู อาร์ แอล คือลิงก์ครับผม ลองกดเข้าไปหนึ่งทีนะครับ อ่ากดหนึ่งที คัดลอก wallpaper นะครับ อ่า ผมคัดลอกเสร็จแล้วนะครับ จากนั้นผมจะเข้ามาที่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เอ่อ ตัวนี้ ยู อาร์ แอล คืออะไร ยู อาร์ แอล คือลิงก์ครับผม นะฮะ นี่ครับผม อ่า เดี๋ยวผมกดบันทึกก่อนนะครับ เขาก็ทำแบบว่าแอปนี้โกงนู่นโกงนี่ได้นะครับ คลิกมาที่ลิงก์ด้านล่าง ผมได้เปลี่ยนโปรแกรมในการโกงเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว เพียงแค่คุณกดโหลดลิงก์ข้างล่างนะครับ แล้วก็เปิดแค่นั้นเองนะครับ สมมุติอ่ะผมกดมาปุ๊บ นี่ไงลิงก์ด้านล่างที่มันทิ้งไว้ให้ เรากดไปปุ๊บ นี่ครับ เปิด ยู อาร์ แอล นะครับ เปิดด้วยอะไร ผมเปิดด้วยด้วยโคมนะครับ เราเปิดมาปุ๊บนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ อ่าจะจะเป็นหน้าตาของแอป Pocket นะครับ หลายคนยังไม่รู้นะครับ ก็คือนี่ไงครับ รหัส รหัสผมนะครับ มันจะขึ้นอยู่ด้านบนนะครับ เห็นกันไหมครับ เดี๋ยวผมต้องเปิดเข้าไปในตัวนี้ให้ดูนะครับ เนี่ยฮะ รหัสผมเนี่ยมันจะเป็นตัวนี้นะครับ เห็นกันไหมฮะ นี่ครับ ตัวนี้ครับ นี่คือรหัสของผมนะครับ สี่ศูนย์สี่ศูนย์สี่นะครับ นี่คือรหัสของผมนะครับ เมื่อเราเปิดเข้าไปปุ๊บ รหัสมันจะเด้งขึ้นมาข้างบนนะครับ เห็นไหมครับ ไอ้ตรงลิงก์ด้านบนตรงนี้นะครับ แอปไอแอป Adpocket นะครับ รหัสนู้นรหัสนี้นะครับ เมื่อเรากดโหลดปุ๊บนะครับ เมื่อท่านผู้ชมกดโหลดของเขาปุ๊บ หรือว่าติดตั้งทำการเปิดเรียบร้อยนะครับ เขาก็จะได้รับ point ทันทีครับผม นะฮะ เขาก็จะได้รับ point ทันทีเลยนะครับ เขาไม่อ่าวันหนึ่งอ่ะ แล้วคนเข้าไปดูคนสนใจใช่ไหมครับ คนไทยเป็นคนที่อ่าชอบได้อะไรเยอะๆอยู่แล้วนะครับ จุดๆนี้แหละที่ทำให้เขาอ่าทำ point ได้เยอะนะครับ ก็อ่าลองสมมุติว่าผมไม่รู้นะ ผมไม่เคยเชิญเพื่อนนะครับ คนละร้อย point อ่ะ คนละร้อย point คนนี้หนึ่งร้อยอ่า คนนั้นหนึ่งร้อยคนนี้หนึ่งร้อยคนนู้นหนึ่งร้อยอะไรเงี้ย A B C H D อะไรคนละร้อยคนละร้อยอย่างเงี้ย วันเดียวเขาก็ได้แล้วประมาณสี่ห้าพันผมว่าได้อยู่แล้วอะนะครับ มันเป็นการที่แหกตาคนไทยด้วยกันที่ผมไม่ชอบแล้วผมก็ทำคลิปนี้ก็คือว่า มึงเป็นคนไทยด้วยกันนะครับ มึงโกงคนไทยด้วยกันเองนะครับ ชาติไทยก็คือไม่โคตรเจริญเถอะนะครับผม ก็เนี่ยครับวิธีการการโกงนะครับแต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้โกงแอป Adpocket อะไรหรอก เขาโกงคน เขาโกงท่านผู้ชมนั่นแหละครับ นะฮะ ก็ผมดูแล้ว อ๋อ มึงทำอย่างนี้เหรอ ไม่น่าล่ะทำไม point มึงขึ้นไวจังอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อีก เอ่อผมไม่ขอเท้าความดีกว่านะครับ เดี๋ยว อ่ะอ่า channel ผมจะโดนปิดนะครับ ก็คือแบบรีวิวแอปนะครับ แล้วก็ลิงก์ดาวน์โหลดอย่างเงี้ย แล้วคนก็เข้าไปโหลดตามลิงก์ตามลิงก์ตามลิงก์ที่เขารีวิวแอปต่างๆเอาไว้ให้นะครับ ก็ก็อย่างนี้นะครับ ก็เพราะอย่างนี้แหละเขาถึงมี point ขึ้นได้เร็วๆนะครับ มันเป็นการใช้หัวครับผม ใช้หัวว่าเราจะทำยังไงที่จะให้ point ขึ้นได้เร็วโดยการเชิญเพื่อนนะครับ เขาก็ต้องอออกอุบายออกอุบายมาว่า สามารถโกงได้อะไรเงี้ยเพื่อดึงเพื่อดึงจุดสนใจนะครับ ไปโหลดลิงก์ของเขาที่เขาทิ้งไว้ให้ด้านล่างอะไรคลิปชั่นนะครับ เพื่อทำการปั๊ม point ตัวเองขึ้นไปนะครับ แต่จริงๆแล้ว ผมว่าไม่น่าทำครับ เพราะว่ามันเป็นการ โกง โกงคนโกงคนไทยด้วยกันนะครับ ผมว่ามันไม่น่าทำนะครับ แล้วก็ แอป แอป iPocket นะครับสำหรับคนที่ มี point ครบแล้วนะครับ แล้วก็อยากจะเอาออกนะครับ เดี๋ยวผมต้องเปิด True Wallet ให้ดูก่อนนะครับ เพราะว่ามันเป็นแอปที่ใช้คู่กันนะครับ รหัสเดี๋ยวกูค่อยเปลี่ยนกันได้มั้งนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้โอนตังเข้ามา ยี่สิบ บาทนะครับ นี่จาก True Wallet เนี่ย จะเห็นได้ว่าผมมีตังอยู่ สามร้อยยี่สิบ บาทนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ สามหมื่นสองพัน นะครับ ไม่ใช่นะครับ มันมีจุดนะครับ ดูดีๆนะครับ นะฮะ ก็สามารถใช้ได้จริงๆนะครับ แอปนี้ก็สามารถใช้ได้จริงนะครับ สามารถ แลกเงินได้จริงนะครับ นะ แต่ไม่สามารถที่จะโกงได้จริงนะครับ ผมก็ไม่เคยเชิญเพื่อนสักทีนะครับ แต่เห็นเขาบอกว่า คนดาวน์โหลดกับ คนที่ทิ้งลิงก์ให้โหลดจะได้แต้มเท่ากันละมั้งตอนนี้ ผมไม่แน่ใจนะน่าจะเป็นอย่างนั้นนะเห็นเขาบอกมานะครับ สำหรับใครที่ อยากจะเล่นนะครับ แล้วก็ อยากจะช่วยผมนะครับ ก็คือไม่ได้ช่วยหรอกก็คือ คุณถึงคุณจะโหลดของผม คุณก็ได้หนึ่งร้อย นะครับ คุณไม่ว่าคุณจะโหลด ผมได้หนึ่งร้อยคุณก็ได้หนึ่งร้อยนะครับ แต่ผมไม่ทำเออมันโกงได้อะไรอย่างนี้ผมไม่ทำนะครับ ถ้าใครอยากเล่นเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์แอป Pocket ไว้ให้ด้านล่างนะครับ สำหรับคนจะเล่นจริงๆนะครับ แต่ผมไม่ได้บีบบังคับนะครับ คุณอยากจะโหลดใน Google เอ่อ Google Play Store ก็เรื่องของคุณนะครับ แล้วก็แต่ว่าไม่ได้ point นะ แต่ว่าถ้าโหลดผมนะครับลิงก์ของผมที่ผมทิ้งไว้ให้นะครับ เอ่อคุณจะได้หนึ่งร้อยผมจะได้หนึ่งร้อยนะครับ นี่ผมไม่ได้บีบบังคับนะครับ แล้วแต่ความสมัครใจของคุณเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับนายหนึ่งก็อารัมภบทมาเยอะแล้วนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ติดตามผมมาโดยตลอดตอนนี้ก็ เกือบจะ สองพัน ซับแล้วก็ต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับ ที่ ผมเองก็ไม่ได้คิดว่าผมจะมาไกลถึงขนาดนี้นะครับ หลายคนอาจจะดูว่าเล็กน้อย แต่ว่ามันเป็นอะไรที่เยอะมากในชีวิตผมนะครับ กับการทำ channel ครั้งแรกนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับสำหรับวันนี้นายหนึ่งขอตัวลาไปแล้วครับผม สวัสดีครับ